คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระด้านการเงินเล่น และเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงก็พอ
เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับแอสซันสล็อตเดิมเช่นเคยนะฮะ เอาละครับผมวันนี้เนี่ยผมมีงบเยอะๆนะสักหน่อยนะ เอาละฮะก่อนจะไปรับชมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับผม มา วันนี้เนี่ยผมมีงบอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับผม แต่ผมไม่รู้ว่าสาวถ้ำเนี่ยจะให้ผมเท่าไหร่นะ อุ้ย ไม้ยี่สิบไม้แรกก็มานะหน้าสวยๆนะครับผม combo สองกันติดๆนะ โอ้โห อย่างนี้แสดงว่ามาดีนะครับผม อันนี้คือผมเพิ่งกดเลยนะ ไม้เดียวมันแค่ติด combo สามครั้งนะ ก็เกมสาวถ้ำนะครับผม ผมบอกจริงๆนะว่าช่วงเนี้ย ถามว่ามันมาไหมมันก็มานะครับผม แต่ว่าเราเนี่ยต้องดูเทคนิคมันให้ออกนะครับผม แล้วก็ดูหน้าไม้มันให้ออกนะ ว่ามันเป็นยังไงนะครับผม เพราะว่าบางทีเกมสาวถ้ำเนี่ยมันอ่านยากสักนิดนึงนะครับผม ก็ถ้าเป็นเกมบัวเนี่ย พวกลายพวกช่องเนี่ยมันจะน้อยกว่าสาวถ้ำนะครับ มันก็เลยดูง่ายกว่านะ เอาละฮะ มาครับผม ผมจะมาบอกอีกทีนึงนะว่าเวลาดูลายของสาวถ้ำเนี่ยให้ดูยังไงนะฮะ เอาละฮะ ก็ตอนนี้นะครับผม ผมเนี่ยใส่มา ยี่สิบ ใช่ไหม ตอนแรกเนี่ยผมกดมาหนึ่งครั้งเนี่ย หน้ามันเข้าเลยนะ มันแก้แตกรัวๆนะครับผม แต่ว่ามันไม่ได้แตกทุกตลอดนะ อ่ะ เป็นอย่างนี้ปุ๊บ หน้าไม้มันสวยนี่หมายถึงว่าการเรียงเวลาแตกมันสวยนะครับผม เขาเรียกว่าเรียงแบบจะเต็มจอนะ ใช่ แต่ว่าการติด combo เนี่ย คือไม้แต่ละไม้นะครับผม เนี่ยติด combo สองครั้งนะครับผม เห็นไหม คือมันจะอยู่ที่ระหว่าง หนึ่ง combo บ้าง สอง combo บ้างนะ แล้วแต่ไม้นะครับผม อย่างเช่นไม้ยี่สิบ นี่ combo หน้าสวยนะครับผม นี่คือหน้าสวยนะ นี่ครับผมบอกแล้วมันเต็มหน้าแบบนี้นะ คือไม้หน้าสวยนะครับผม มันจะเป็นประมาณนี้นะ แต่มันไม่ มันไม่ได้แปลว่ามันจะเข้าทุกไม้นะครับผม หมายถึงว่าหน้ามันสวยเฉยนะที่มันแตกนะ มันมีสิทธิ์ที่จะได้โบนัส big win mega win เยอะนะครับผม แต่ว่าเรื่องการเข้า scatter เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ อ่า ก็คือมันแยกกันนะครับผม ผมจะอธิบายไปตรงนี้เลยนะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่งงนะครับผม ไม้ยี่สิบผ่านไปนะครับผม มา ผมจะใส่ไม้ละหนึ่งร้อยดีกว่านะ เรามาดูซิว่ามันจะมีข้อแตกต่างกันหรือเปล่านะครับผม ถ้าผมเนี่ยเปลี่ยนหน้าไม้นะครับผม มา ปึ๊บ ร้อยห้าสิบบาทครับผม เห็นไหม ไม้หนึ่งร้อยนี่เปิดหน้ามาไม่ค่อยสวยนะครับผม อ่า ดูสิ เห็นไหม สามครั้งแล้วยังไม่เข้าเลยนะ โอเค เจมาสิบบาทไม่เอาดิ เคต่อครับผม อะไรต้นต่อดอกไม้ไหม ไม่เข้านะ คอมโบก็ไม่ดีนะครับผมไม้หนึ่งร้อยเนี่ย แต่ว่ามันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่แตกเต็มหน้าอยู่นะครับผม ถ้ามันไม่เข้าแบบนี้นะ เขาเรียกว่าต้องรอเนี่ย เห็นไหมอย่างเงี้ย ตัวอักษรจะเข้านะ เอ้ยไม่ใช่ตัวอักษรนะ เป็นพวกหน้ามันจะเข้านะครับผม แต่ว่าการติด combo เนี่ยอาจจะไม่สวยมาก แต่ว่าจะมีสิทธิ์ที่ติดหน้าตัวอักษรเยอะกว่านะครับผม ถ้ามันไม่เข้าแบบเป็น combo หรือว่าเป็นหน้าสวยๆนะ ประมาณนี้นะครับผม คือเอาง่ายคือมันต้องเล่นนะครับผมแบบว่าเล่นบ่อยๆเนี่ยเล่นบ่อยๆเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยคุ้นชินนะ คุ้นชินกับการที่ใส่ไม้การหน้าไม้นะ ก็มันจะเป็นแบบว่าทำไมแอดปัน ถึงเล่นแต่วัวเพราะว่าพอเล่นปุ๊บถ้าเกิดความชำนาญเนี่ย ก็จะมีเทคนิคหรือมีสูตรมาบอกเพื่อนๆได้นะครับผมอย่างเช่นเนี่ยผมเนี่ย เห็นไหม อันนี้เป็นหน้าเขียวนะครับผมเกือบจะหมดเลยนะ แต่ว่าหน้าตัวอักษรเนี่ยไม่ค่อยออกนะครับผมเห็นไหมล่ะมันจะแตกต่างกันอยู่นะครับเวลาการใส่ไม้แต่ละแต่ละไม้เนี่ยการเพิ่มจำนวนตังค์เนี่ย อย่างเช่นป๋าเป็นทุนน้อยนะครับผม ป๋าแกก็จะรู้นะว่าการที่ใส่ไม้เท่านี้นะทุนประมาณนี้มันจะออกมาประมาณไหนนะครับผมนั่นแหละครับมันคือเหตุผลที่ทำให้พวกผมเนี่ย เล่นเกมเดิมประจำประจำนะอย่างที่ยังไม่เปลี่ยนเกมนะครับผม อ่า ยิ่งเราเล่นเล่นเกมเดิมเยอะเนี่ยทำให้เราเนี่ยรู้เทคนิคเยอะนะครับผมอ่าโอ้โห คลิปนี้แอดซันพูดมีสาระว่ะอือหืออย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจแอดด้วยนะ อ่า แล้วก็อย่าลืมมาช่วยกันดันด้วยนะครับผม โอ้โห ไม่เข้าเลยนะเนี่ยไม้หนึ่งร้อยอ่ะหน้าไม่สวยเลยนะ คอมโบก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีสักอย่างนะดูสิ เห็นไหมครับอย่างเงี้ยเราควรที่จะเปลี่ยนนะ อ่า ปึ๊บ มา เห็นไหมติดแค่หนึ่งครั้งนะครับผม ไม่มีคอมโบต่อนะ อักษรเข้าไหมสวยขอเป็น Q เป็น K ต่ออ่าสวยครับผม เริ่มมานะเริ่มมาครับผม K อ่าเห็นไหม นี่แหละครับมันจะแตกต่างกันตรงที่ว่าถ้าเรารอสักนิดนึงเนี่ย ไม้หนึ่งร้อยเนี่ยประมาณไม้ที่สามสิบกว่าๆเนี่ย บางทีเนี่ยถ้ามันติดคอมโบเนี่ยมันเข้าแบบนี้เลยนะเออ มันจะมีลุ้นอยู่นะครับผมก็ว่าบางคนเนี่ยใส่ใส่ไปเนี่ยถ้าทุนไม่ถึงเนี่ยบางทีมันก็ไม่ออกนะครับผมแต่ถ้าทุนถึงแล้วเหลือไว้จนเขาเรียกว่าอะไรนะ จนนาทีสุดท้ายเนี่ย มันออกนะครับผมอย่างเงี้ยออกมา สี่พันแปดร้อย อย่างเงี้ยอ่ะ แอดซันเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยเข้าใจที่แอดพูดไปหรือเปล่านะครับผมแต่แอดเนี่ยเป็นคนอธิบายไม่ค่อยเก่งนะแต่ก็พยายามบอกเพื่อนๆให้ถึงที่สุดนะครับผม ก็ขออภัยด้วยนะถ้าแอดเนี่ยพูดกำกวงนะฮะ เอาล่ะครับผมไปกันต่อครับผมก็คือตอนนี้แอดเปลี่ยนหน้าไม้แล้วนะคือเพิ่มจำนวนขึ้นนะครับผมอ่ะไม้สองร้อยนะครับ เหมือนจะดูดีกว่าไม้หนึ่งร้อยนะแต่ก็ยังไม่ใช่นะครับผมเห็นไหม ที่แอดปั่นมาทั้งหมดเนี่ยยังไม่เข้า scatter เลยนะแต่ที่แอดได้จำนวนเงินเพิ่มเนี่ยก็เพราะว่ามันแตกนอกเยอะนะครับผมหรือว่ามันแตกเต็มหน้าเยอะโอ้โหเขียวไม่เข้านะ อืมมา เขียวเต็มๆครับผมเมื่อกี้เจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะ โอ้โหไม้สองร้อยนี่บอกเลยนะว่าหน้าไม่ค่อยสวยนะคอมโบก็ไม่ติดนะครับผม scatter นี่ไม่ต้องไปลุ้นเลยนะผมว่าแม่งไม่เข้าแน่นอน แต่ว่าเราเน้นนะครับเผื่อมันแตกหน้าใหญ่นะ ก็คือว่าถ้ามันไม่เข้าแบบนี้นะครับผมถ้าเรายังฝืนไปนิดนึงนะ คือมันจะคล้ายแล้วมันจะให้เราเองเนี่ย แบบว่าสมมติเราฝืนไปสักสิบไม้อะไม่ให้นะ บังเอิญแล้วไม้ที่สิบห้าเนี่ยกูถอดใจแล้วแม่งประมาณนั้นพอดีอ่ะเออ feel นั้นเลยครับผม นะ ก็ไปเรื่อยๆครับผมผมคิดว่ามันต้องเข้านะ เคมาต่อขอเป็น A ไหม สวย ยังไงต่ออ่ามีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์ออกไหม ไปกันต่อ โอ้โหจบนะครับผม เจ็ดร้อยยี่สิบบาท ทุนจาก เจ็ดพัน เมื่อกี้นะกำไรที่ได้มาหมดไปแล้วครับผมกับไม้สองร้อยนะ โอ้โห scatter ก็ไม่เข้านะ อือหือหน้านี้สวยนะแต่ไม่แตก มาเจใหญ่ ไม่ติดว่าแล้วไง โอ้โหไม้สองร้อยนี้แย่แย่มากเลยนะครับผม แต่ว่าผมเนี่ยยังจะฝืนนะ ฝืนใจตัวเองเนี่ยไปกันต่อ ผมต้องฝืนนะครับผม ชีวิตเราต้องล้มลุกคลุกคลานนะเฮ้ย scatter จะบอกนะว่าจะมา นั่นไง ขออีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่งได้หรือเปล่า โอ้โห แตกนอกไม่มีแต่ scatter เข้า บางทีเนี่ยเราก็เดาทางมันไม่ได้นะครับผมเออ มันจะให้มันก็ให้นะมา เรามาลุ้นดีกว่ามันจะให้เราหรือเปล่านะใน scatter รอบนี้นะบางทีเนี่ยเราได้ scatter ก็จริงนะครับผมแต่ว่ามันไม่ให้ก็มีนะ อ่าอย่างเงี้ยมาสวยนะ สวยครับผมไป ไปยาวๆไปโอ้โหหน้าเขียวไม่แตกนะมี scatter กั้นขวางอยู่นะครับผม อือหือเจ็ดครั้งอุ้ยน้ำเงินเมื่อกี้โคตรเยอะเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าพระเจ้าโอ้ยไอ้นี่สวยครับผมตรงสอนเข้านะ เฮ้ยมาทีเดียวรู้เรื่องนะครับผม scatter รอบนี้นะโอ้โห เอาดิบวกมาหมื่นกว่าบาทนะครับผม จะเจ๊งอยู่แล้วนะเมื่อกี้ super mega win จงลอยออกมา เป็นไงล่ะก็คือไม้สองร้อยเนี่ยหน้าไม่สวยเลยเว้ยแต่ว่าถ้าเขา scatter เนี่ยแม่งแจกหนักจริง เพราะว่าเป็นกับไม้มันเยอะเลยนะครับผมแล้วเวลามันคูณเนี่ยมันแตกตัวอักษรทีนึงเนี่ยเหมือนกับไอ้ดอกไม้สีน้ำเงินเนี่ยที่มันเข้ามานะครับผม เมื่อกี้นะ แปดพัน นะครับผมโอ้โหรอบนี้บวกมา หมื่นสามพัน นะ ยังเหลืออีกเจ็ดครั้งนะครับผมโอ้โห สองพัน ให้ สองหมื่น หรือเปล่าจะบอกนะว่าแตกในอีกรอบนึง เกินโอ้โหมาครับผม เอาดิ โอ้โหไม้สองร้อย คุณคือพระเอกในคลิปนี้ครับผมโอ้โห เอาจัดจัดนะ เอาละฮะก็ scatter รอบนี้หมดเนี่ยผมก็จะเอาทุนเอ้ยเอากำไรแค่นี้ดีกว่านะครับผมผมว่าแม่งโคตรจะคุ้มนะ สองพัน ให้ สองหมื่น พระเจ้าอะไรกันเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมอือหือแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครเข้าใจไม่เข้าใจเนี่ยก็บอกผมได้นะครับผมแล้วก็ขอย้ำนะครับว่าผมเนี่ยอยากให้รอบเปิดตัวเนี่ยคนดูเยอะๆนะครับผมผมเนี่ย จะได้แบบว่าเออช่วยกันดันคลิปไงประมาณนี้นะครับผม เอาละที่ใครอยากรู้เทคนิคอะไรเนี่ยก็สามารถทักมาถามแอดซันได้นะ แอดซันเนี่ยจะบอกเท่าที่แอดซันรู้นะครับผม เพราะว่าสาวถ้ำเนี่ยแอดซันมาก็เล่นมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับผมก็พอที่จะรู้บ้างนะ โอ้โหคูณยี่สิบหกก็มา ห้าครั้งยังไงก็ได้นะเพราะมันคูณยี่สิบแปดไปแล้วอะขอเป็นตัวเล็กก็เอานะเป็นร้อยเหมือนกันนะ เห็นไหม มาครับผมโอ้โหโคตรเอานะบอกเลยนะ คลิปนี้ไม่คิดว่าตอนไม่คิดว่าจะถึงนะเอาจริงๆคิดว่าจะประมาณสักหกเจ็ดพันเก้าพันประมาณเนี้ย แต่ว่าดอกเมื่อกี้คือแบบว่ารู้เรื่องเลยนะ อ่า มาครับผม รวมทั้งหมดครับผม free spin รอบนี้ครับผม สองหมื่นสามพัน นะพระเจ้า ทุน สองพัน นะอย่าลืมนะครับผมว่าทุน สองพัน ได้ สองหมื่นสามพัน นะ เอาจะจัดนะครับผมโอ้โหเกือบจะ สามหมื่น นะครับผม เอาละฮะวันนี้แอดซันเนี่ยก็ขอตัวก่อนนะครับผมแอดซันเนี่ยมาอธิบายการดูไลฟ์เพื่อนๆดูแล้วนะครับผมเอาละฮะแอดซันเนี่ยก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเข้าใจนะครับผม เอาละครับผมวันนี้แอดซันเนี่ยก็ขอตัวไปใช้ตังก่อนนะโอ้โห กู้วิกฤตกลับมาคืนได้แล้วครับผมจากวันนั้นที่เสียไปนะ เอาละครับผมเจอกันใหม่ครับผม bye จ้าจุ๊บๆครับทุกคนบ๊ายบาย